안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบิวกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เนี่ยจะมาเปิดพอร์ตกันให้ดูแล้วค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆ แล้วก็รุ่นน้องเนี่ยทักเข้ามานะคะ ว่าอยากจะดูพอร์ตที่บิวส่งไปนะคะ เราก็จะมาดูกันว่า ระหว่างรอบที่หนึ่งที่บิวส่งไปกับรอบที่สองบิวส่งไปเนี่ยก็คือจะมาดูความแตกต่างว่าสองพอร์ตเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ ก็เดี๋ยว ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า อันนี้ก็คือจะเป็นพอร์ตเล่มแรกที่บิวส่งไปนะคะ ก็คือเป็นรอบที่หนึ่งเนาะ หน้าปกก็คือจะเป็นแบบว่าเอกสารของทางมหาลัยให้ทำมาเป็นหน้าปกนะคะ แล้วก็ข้างในอันนี้ก็จะเป็นผลการเรียน แล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะเขียนไว้ว่าเออเกรดเทอมล่าสุดก็คือได้เท่าไหร่ แล้วก็เกรดรวมนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือมันห้าเทอมหรือเปล่าน่าจะใช่นะคะ แล้วก็อันนี้บัตรประชาชน แล้วก็อันนี้เป็นหน้าที่เขียนว่าทำไมถึงแบบอยากเข้าภาษาอยากเรียนเอกภาษาเกาหลีอะไรประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็ตกแต่งไปนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเกียรติบัตรเกี่ยวกับภาษาเกาหลีล้วนๆเลยอืม อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่แบบได้รางวัลใหญ่ ๆ นะคะ ก็จะมีแบบว่าเดินพาเดินขบวนพาเหรดเนาะทำพาเหรดได้รางวัลที่หนึ่งแล้วก็ทำพานไหว้ครูรางวัลที่สองแล้วก็เป็น ไอ เอส ระดับโรงเรียนนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่า ลงนามถวายพระพรทั้งหมดก็คือวันแม่วันพ่ออะไรประมาณนี้นะคะ อืมส่วนหน้านี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวพอเพียงเนาะเป็นกิจกรรมแล้วก็แบบมีรางวัลชนะเลิศอันดับสองอะไรประมาณนี้หน้านี้ก็คือเป็นแบบดูเป็นเด็กกิจกรรมสุดแล้วนะคะ แล้วก็เป็นรางวัลที่บิวภาคภูมิใจก็คือจะได้รับเกียรติบัตรจากผอนะคะสองปีเป็น ยอดนักอ่านดีเด่นนะคะสองปีแล้วก็มีทุนการศึกษาเนาะเด็กเรียนดีนะคะ แล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับวันแม่นะคะ ก็คือได้เป็นแม่ดีเด่นนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกียรติบัตรเกี่ยวกับยอดนักอ่านก็คือจะมีดีเด่นตอนมต้นสองปี แล้วก็ยอดนักอ่านดีเด่นตอนมปลายอีกสองปีนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นแบบว่ากิจกรรมในแบบวันต่างๆ ก็คือเป็นแบบวันภาษาไทยกับวันคณิตเนาะ เออแล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าหน้าแบบเป็นภาษา ก็จะมีแบบเป็นแบบเกียรติบัตรภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ข้างล่างจะเป็นคอมเมนต์จากพี่เก่งนะ เพราะว่าเราก็เรียนจากพี่เก่งมาก็เลยให้เขาเนี่ย request ว่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าปกหลังนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเขียนว่า감사합니다นะคะ ก็อันนี้จะเป็นรูปตอนม ห้านั่นเองก็คือไม่มีรูปตอนม หกเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเล่มแรกนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกเล่มหนึ่งว่าจะ เป็นยังไงกันนะคะ แบบ before after อันนี้คือแบบเล่มแรกที่ส่งไปแล้วก็คือไม่ติด เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเล่มที่สองอ่ะบิวจะทำยังไงกับพอร์ตบ้าง ไปดูค่ะ โอเคค่ะ มาดูพอร์ตเล่มที่สองกันก็คือว่า เล่มนี้ไม่ได้ปริ้นออกมาเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะก็อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าปกนะคะดูได้เลยว่าหน้าปกนะคะก็จะมีความที่แบบเปลี่ยนไปเพราะว่าพอรู้ว่าไม่ติดบิวก็เลยถ่ายรูปเพื่อจะมาทำพอร์ตเป็นอันที่สองเผื่อว่าได้สอบสัมภาษณ์นั่นเองก็เลยถ่ายไว้นะคะก็นั่นแหละแล้วก็จะมีแบบเป็นภาษาเกาหลีข้างล่างนิดนิดหน่อยๆนะคะแล้วก็จะเป็นชื่อแล้วก็ชื่อโรงเรียนเนาะหน้าถัดไปเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนเดิมเลยว่าทำไมถึงอยากเรียนภาษาเกาหลีนั่นเองก็อันนี้ก็คืออธิบายไปแล้วก็อธิบายเรียบเรียงใหม่หมดเลยอืมประมาณเดิมนะคะแล้วก็หน้าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า ประวัติ ของเรานะคะประวัติต่างๆก็คือจะมีรูปเนาะแล้วก็มีเออข้อความแล้วก็การศึกษา คติประจำใจความสามารถระดับความชอบนะคะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะทุกคนก็เอาไปปรับใช้กันดูนะคะในหน้าถัดไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า skill ภาษาเกาหลีของเรานะคะทางนี้ก็คือไปทำเกียรติบัตรมาเพิ่มก็คือจะเป็นของมอบูเนาะเป็นเข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันของมอบูนะคะก็เอาใส่ลงไปด้วยนะคะแล้วก็อันต่อไปก็คือจะเป็นของ Chinese นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับภาษาจีนเพราะว่าเอกที่บิวเรียนอ่ะก็คือมันจะเรียน จีนญี่ปุ่นเกาหลีเออมันเป็นทางเอเชียบิวก็เลยใส่ไปทางเอเชียนะคะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีเออแบบกิจกรรมว่าเออบิวได้แต่งชุดนะได้ทำชุดแต่งชุดแล้วก็ เออแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักในเมืองเมืองนี้แล้วก็จะมีเกียรติบัตรสองอันนะคะประมาณนั้นแล้วก็จะเป็น skill ภาษาอังกฤษ อืมก็เป็นเกียรติบัตรภาษาอังกฤษเหมือนเดิมเลยนะคะก็จะใส่ไว้สามอันนะคะแล้วก็บอกไปว่าเออทำ มันคือเรื่องอะไรนะคะต่อไปก็คือจะเป็นกิจกรรมเหมือนเดิมอันนี้ก็คือหน้านี้เหมือนเดิมเลยนะคะไม่เปลี่ยนนะอืมหน้าหน้านี้ก็คือเหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นกิจกรรมครอบครัวพอเพียงนะคะก็คือจะเป็นเหมือนเดิมเลยก็จะมีรูปแล้วก็มีเกียรติบัตรนะคะหน้าต่อไปก็คือเป็นรางวัลที่ภูมิใจก็คือจะเหมือนเดิมแต่ว่าค่อนข้างที่จะเรียบเรียงคำพูดใหม่นั่นเองนะหน้านี้แล้วก็ถัดไปก็คือวันแม่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย ก็เพิ่มมาก็คือเป็นอันนี้ก็จะเป็นเกียรติบัตรที่เป็นของยอดนักอ่านอะไรแบบเกี่ยวกับการอ่านนะคะก็จะเขียนไปประมาณนี้เปลี่ยนใหม่เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าคอมเมนต์เลยก็คือจะให้เป็นหน้าของพี่เก่งเลยหน้านี้นะคะก็หน้าสุดท้ายจบแล้วนะคะก็จะเป็นแบบรูปของตอนม หก แล้วเนาะแล้วก็เขียนว่าคำซัมมิตานะคะก็พอร์ตบิวก็จะประมาณนี้เลยคือแบบก็รู้ได้เลยว่ามันแบบเปลี่ยนไปมากเปลี่ยนแบบคือแบบบิวทำใหม่หมดเลยเรียบเรียงคำพูดแล้วก็แบบดีไซน์ใหม่แต่ว่าเพิ่มความแบบเป็นตัวเองไปก็คือมันอาจจะเป็นสีชมพูคือคือแบบว่าทุกคนทั้งหมดเนี้ยทั้งพอร์ตทั้งสองเล่มเลยคือบิวทำเองแล้วก็ ใช้แค่ Canva คือแบบใช้แอปอื่นไม่เป็นแล้วก็นอกจาก Canva ก็คือทำได้อย่างนี้ก็คือมันแบบสุดยอดแล้วนะทุกคน อืม ก็แล้วบิวก็อยากจะบอกว่าการทำพอร์ตเนี่ยก็คือใส่ใจลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองลงไปให้ได้มากที่สุด บิวเนี่ยเป็นคนที่ชอบสีชมพู เพราะงั้นก็จะเป็นพอร์ตที่แบบสีชมพู แล้วก็คือแบบอันนี้มันไม่ใช่สีดำนะ มันเป็นแบบ ดำดำมันไม่ใช่ดำอะแต่มันแบบดำน้ำเงินอะไรสักอย่างอะดำเทาๆเออ มันไม่ใช่น้ำเงินเพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่ black pink นะคะ ก็คือจะเป็นสีนี้นะคะ ก็ใส่ความเป็นตัวเองไปให้มากที่สุดเลย รับรองว่าติดชัวร์ค่ะ แล้วบิวก็อยากจะฝากถึงน้องๆปี หกห้า ก็คือปีที่กำลังจะถึงนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่ารู้เข้าใจนะคะว่าการเรียนออนไลน์มันเป็นยังไง เพราะว่าพี่ก็เคยผ่านมันมานะคะ แต่มันก็ผ่านมาได้นะคะ แล้วก็ยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือแบบแย่มากๆ แต่ก็ยังเก็บเงินเด็กที่แบบโอ้โอ้ my god บอกว่า เก้าร้อย ไม่แพงก็คือพี่ก็เข้าไปดูไลฟ์เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าสู้ๆแล้วก็ตั้งใจนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจแล้วก็สอบติดมหาลัยที่ตัวเองอยากเข้านะคะ ก็มหาลัยมันไม่ได้เลือกเรานะคะ เราต้องเป็นคนเลือกมหาลัยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะ คนที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้ทุกคนกันด้วยนะคะ
นะคะก็
น้องๆจะได้เข้ามาดูแล้วก็มีการ เป็นแบบแนวทางให้ทุกคนกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
ก็
อันยองฮาเซโย บ๊ายบาย